สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มาส่งท้ายค่ะ จบไปแล้วสำหรับเส้นทางวีรบุรุษนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการรอพวกเราก็ใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะ เราก็สามารถจะทะลุทะลวงไปจนถึงตอนจบบริบูรณ์นะคะ เรื่องนี้ดีค่ะ พระเอกของพวกเราไม่ตายนะคะ <laughs> ปกติแล้วถ้าเป็นชื่อเรื่องอะไรที่เป็นแบบวีรบุรุษวีรบุรุษนี้ส่วนใหญ่จะต้องแบบเดสมอลเล่งไปใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้พระเอกอยู่ดีมาก แต่จริงหวานก็เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะว่าในนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้พระเอกของพวกเรารอดชีวิตแล้วก็แบบอยู่ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ หวานก็ดูในตอนสุดท้ายก็เออทำไมล่ะทำไมกองทัพถึงไม่ไปปล้นคุกเพื่อไปช่วยเหลือกู้อี้จงพระเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่าใช้วิธีการไปช่วยเขาไปเจอเขาที่ศาลแทนนะคะ เรื่องนี้มีเออมีจุดที่น่าวิเคราะห์อยู่เนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ on air ทางทั้งแพลตฟอร์มทาง iQIYI ด้วยเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งซึ่งเมืองไทยก็คุ้นเคยกันดีนะคะกับทาง iQIYI ค่ะ แล้วก็ทางประเทศจีนเขาดูได้ผ่านทาง Satellite ที วี ด้วยนั่นก็คือช่องเจียงซัวนะคะ ก็จบอย่างเป็นทางการไปหมดแล้วนะคะ ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าท่านใดที่รอได้นะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ก็ดูแบบที่เปิดฟรีให้เขาก็เปิดฟรีให้แต่ก็นานหน่อยนะคะ กว่าจะจบแบบสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ในตอนจบสุดท้ายนะคะ พระเอกของพวกเรานั้นถูกนำตัวไปจำคุกอยู่ไปขังคุกแบบเอ่อไม่ยุติธรรมนะคะ เนื่องจากว่านั่นแหละก็ยังคงมีชนักติดหลังเรื่องของเป็นคนทรยศนะคะ ในสมัยช่วงของหุ้นหวังในตอนนั้นนะคะ นี้ในเวลานี้ค่ะกองทัพนั้นแต่เดิมเนี่ยก็มีกำลังที่จะเข้าไปปล้นคุกได้โดยตรงเพื่อไปช่วยสหายกู้เนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทางกองทัพนั้นนะคะ แล้วก็พรรคพวกใต้ดินนั้นก็ไม่เลือกไม่เลือกโหมดปล้นคุก แต่ว่าเลือกที่จะปล่อยให้ทางด้านของครอบครัวตระกูลกู้นะคะ ใช้เส้นทางคือจ้างทนายความค่ะ มาเพื่อจัดการโดยที่ให้ความสนับสนุนทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งการร่วมมือกันในการหาหลักฐานมาด้วยนะคะ เพื่อจะให้กู้อี้จงนั้นได้ขึ้นไปในศาลแล้วก็ไปสู้กันนะคะ กับทางข้าราชการของทางก๊กมินตั๋งในตอนนั้นค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ถือได้ว่าต้องชื่นชมอ่ะหวานว่าผู้ที่เขียนบทละครก็แกะมาได้ดีมากเลยนะคะ แกะจากนวนิยายต้นฉบับมาได้เลิศจริงๆค่ะ ก็คือนะคะในจุดนี้ต้องแสดงความรับผิดชอบนะคะ เพื่อนๆรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สร้างแนวทางนะคะที่ถูกต้องให้กับประชาชนด้วยเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ยุติธรรมอยุติธรรมนะคะแต่ว่าต้องนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปสู้กันผ่านทางศาลสถิตยุติธรรมนั่นเองนะคะจะมาแบบใช้ปืนใช้อาวุธไปแบบปล้นคุกออกมาเงี้ยไม่ได้นะคะซึ่งณจุดนี้นะคะก็จะทำให้ผู้บริสุทธิ์เป็นผู้บริสุทธิ์โดยตรงเลยก็ไม่มีข้อกังขาใดๆไม่มีเรื่องราวของมือไม้ที่เปื้อนเลือดนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรื่องนี้ก็เขียนเพื่อสรรเสริญนะคะสรรเสริญท่านผู้นำด้วยอะไรด้วยก็ในสมัยนั้นยังมีทั้งก๊กมินตั๋งแล้วก็ยังมีทั้งหน่วยใต้ดินของคอมมิวนิสต์อะไรแบบนี้ค่ะก็เหมือนกับว่า แบบฝ่ายของคอมมิวนิสต์นะคะในละครเนี่ยก็ยังคงรักษาจิตวิญญาณนะคะของเอ่อของแห่งประวัติศาสตร์จีนที่แบบมันควรค่าที่จะรักษาไว้เป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่งอะค่ะประมาณว่าจะผูก ผูกแล้วก็ปลูกมันนะคะให้กับประชาชนคนจีนในยุคปัจจุบันนี้เองนะคะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องแล้วนะคะก็แค่กองทัพนะคะบุกเข้าไปช่วยเหลือกู้อี้จงออกมาเนี่ยก็แน่นอนว่าออกมาได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ว่ากู้อี้จงนั้นจะไม่ได้รับนะคะความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงคืนตามเอกสารตามกฎหมายนั่นเองค่ะก็เขานั้นนะคะในสายตาของชาวซูโจวเมื่อก่อนเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเขานั้นเป็นผู้ทรยศจริงๆไงคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะล้างคดีนี้ออกไปก็ควรที่จะได้รับการรับรองนะคะทางด้านกฎหมายอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะซึ่งในจุดที่แบบเออในช่วงหลังเนี่ยประชาชนก็รู้แหละว่ากู้อี้จงนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ที่ทรยศแบบชาติเพราะว่าไอ้ไอ้ข้อหาเนี้ยเขาได้ในตอนที่ญี่ปุ่นนั้นมายึดครองจีนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องมาจัดการให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้คนซูโจวนั้นสามารถจะแบบเห็นความจริงได้อย่างมากมายแล้วก็มีความเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับทั้งตัวของกู้อี้จงพระเอกของพวกเราแล้วก็ตระกูลกู้ทั้งหมดว่าเป็นคนแบบไหนนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นการฟื้นนะคะฟื้นความบริสุทธิ์แล้วก็แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยค่ะก็ช่วยทำให้มีชื่อเสียงที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาไปนะคะนี่ก็คือความชาญฉลาดเนาะของผู้ที่ทั้งแต่งนวนิยายเรื่องนี้แล้วก็เขียนบทละครด้วยก็คือแกะออกมาทำให้มีความภาคภูมิใจในการที่พวกเขาคนจีนได้ดูแล้วเออมันเป็นวิถีทางที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้คนรุ่นหลังนั้นได้อ่านนะคะบันทึกในประวัติศาสตร์ที่สร้างความใสสะอาดให้กับตัวละครตัวนี้ก็คือกู้อี้จงนั่นเองค่ะก็คุณงามความดีนะคะถ้าทำไว้ให้กับประเทศชาติก็จะได้รับการบันทึกประวัติเอาไว้โดยที่ไม่ได้มีข้อด่างพร้อยใดๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าทำความเลวทำสิ่งที่เลวร้ายนะคะประวัติศาสตร์ก็จะบันทึกการกระทำของคนที่ทำชั่วช้ากับประเทศไว้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งณจุดนี้ก็จะเป็นการเตือนประชาชนคนจีนของเขาว่าก็ให้กลัวการทำความชั่วเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่กล้าทำความชั่วนั่นเองเออแบบเอออยากให้เมืองไทยมีละครในแนวนี้ออกมาเยอะๆบ้างนะคะที่เมืองจีนเขาพัฒนาไปเยอะเลยนะ <laughs> พัฒนาไปสุดๆเลยสำหรับอะไรที่เป็นการปลุก ปลุกเร้าความรักชาติแล้วก็การให้เห็นถึงความสำคัญนะคะของจิตวิญญาณของประวัติศาสตร์ของจีนไม่ว่าจะเป็นยุคไหนอย่างยุคที่เราดูกันอยู่นี่ก็เป็นเรื่องเนี้ยเส้นทางวีรบุรุษก็เป็นยุคสาธารณรัฐจีนนะคะรีพับลิกันอะไรประมาณนี้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีแบบเหมือนกับว่าเรื่องราวไม่ได้เกิดที่ปักกิ่งนะคะเกิดที่แบบซูโจวเขาก็ต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่าคือไม่ว่าจะอยู่เมืองไหนนะคะขอแค่เป็นคนจีนขอแค่เป็นประเทศจีนอะไรแบบนี้ก็ต้องร่วมมือกันที่จะปกป้องแล้วก็ทำดีเพื่อประเทศชาตินั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่านะคะเลือกที่จะใช้วิธี กองทัพนั้นเข้าไปปล้นคุกเอากู้อี้จงออกมาเนี่ยคือทำได้เพียงให้ตัวของกู้อี้จงนั้นปลอดภัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าในช่วงปีต่อๆไปล่ะค่ะถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกเกิดสงครามอะไรขึ้นมาอีกนะคะไอ้เหล่าคดีของกู้อี้จงถ้าไม่ได้ถูกเคลียร์ออกไปเนี่ยก็ยังคงอยู่แบบนั้นก็จะยังโดนกล่าวหาโดยถ้อยคำที่เป็นเอกสารว่าเป็นผู้ทรยศนะคะชาวซูโจวอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วณจุดนั้นนะคะจุดที่ใช้กำลังอ่ะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงก็กู้อี้จงของพวกเรานะก็ไม่สามารถจะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ยืนหยัดได้อย่างตรงไปตรงมาหน้าเชิดๆในสังคมได้นะคะก็เหมือนมีชนักติดหลังถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ตามนะคะถามว่ามีตัวละครที่แบบทรยศต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงไหมก็แน่นอนว่ามีนะคะก็เหมือนกับแบบตัวละครที่เราเห็นก็คือโจโจจื่อเฟยเนี่ยแน่นอนนะคะคือเขาเลือกเองเขาเลือกที่จะเป็นคนทรยศประเทศชาติแต่ว่าพระเอกของเรานั้นก็เป็นนักวิชาการนะคะที่แบบมีความยึดมั่นในความถูกต้องแล้วก็มีเลือดของความรักชาติอยู่นะคะแล้วก็เชื่อว่าความภาคเพียรเออภาคเพียรที่จะทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะคะเดินเป็นเส้นตรงไม่ไปคดเคี้ยวก็คือไม่ไปแบบร่วมมือกับอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดความ สั่นคลอนต่อความมั่นคงของประเทศชาติเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะคะสำหรับกู้อี้จงค่ะถือว่าเป็นวีรบุรุษซึ่งมาจากแบบบุคคลธรรมดามากๆนะคะคือเป็นเหมือนนักวิชาการทั่วไปเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนกับใครก็ตามนะคะที่ทำดีต่อประเทศชาติไม่ว่าจะมาจากสาขาอาชีพไหนนะคะทุกคนเป็นฮีโร่หมดเป็นวีรบุรุษหมดนะคะก็เรื่องนี้ก็ต้องการจะ present แบบจุดนั้นแหละนะคะโอ้ ดูแล้วก็ขนลุกไปนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีตัวละครที่แบบอืมพวกเราได้เห็นคุณค่านะคะของการใช้ชีวิตของพวกเขาบางคนก็ทุกคนนะคะใช้ชีวิตเพื่อจะเอาชีวิตรอดด้วยแต่ว่าการจะเอาชีวิตรอดด้วยวิถีทางที่ได้รับเกียรติยศความภาคภูมิใจอย่างน้อยก็ในตัวเองที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำชั่วช้าต่อประเทศชาตินะคะก็สามารถจะดูได้ผ่านตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวของพระเอกนะคะกู้อี้จงเองตัวของโจจื่อเฟยนะคะตัวของไหโม่นะคะแล้วก็ตัวของแบบเซียวลวดถงนะคะเซียวลวดถงก็ต้องเสียใจกับเธอด้วยซึ่งเธอนั้นแบบเออเสียชีวิตในเรื่องนี้นะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นการสะท้อนแล้วก็เน้นย้ำว่า ชีวิตนะคะของชนรุ่นหลังนั้นสดใสมาได้ก็เพราะว่าชนรุ่นก่อนนั้นได้มีคนที่แบบรักชาติมากกว่าที่จะทำไม่ดีต่อชาตินั่นเองนะคะแล้วก็คุณธรรมจะยังคงอยู่ตลอดไปนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็แบบต้องการจะบอกให้ชาวจีนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะประมาณว่าให้รักษาคุณธรรมเอาไว้แล้วก็ชาติต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ <laughs> ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้จบลงไปแบบสมบูรณ์แบบนะคะก็ดีอะเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาอย่าลืมหาดูกันนะคะก็ดูกันได้ค่ะสบายๆที่ซับไทยตัวโตที่ทางไอชีอีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะท่านใดชอบเรื่องนี้บ้างเอ่ยแล้วก็ท่านใดที่เริ่มดูเรื่องนี้บ้างนะคะก็ขอให้มาร่วมกันคอมเมนต์เนาะชอบไม่ชอบจุดไหนนะคะ <laughs> ก็เรื่องนี้ดูได้เพลินๆในแนวแบบสาธารณรัฐจีนนั่นแหละค่ะก็มีทั้งความสนุกตื่นเต้นแล้วก็ความหน่วงเพราะว่ามันต้องทันกันอะมันต้องทันกันนะคะแล้วก็พระเอกของพวกเราโดนใส่ร้ายก็ต้องหาทางให้แบบพระเอกตัวเองอะเหมือนกับบทของพระเอกก็เป็นภาระของตัวพระเอกเองด้วยเนาะเพราะพวกเราก็มักจะถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ยูจะจะฉลาดเนาะทำไมทำไมพระเอกเหมือนจะโง่นานอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะในบางในบางช่วงบางตอนของละครแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับคนจริงๆอ่ะเพื่อนๆคนจริงๆแล้วอ่ะคือเราไม่ได้มองเข้าไปในละครเราไม่รู้หรอกว่าไอ้คนนั้นทำทำเรื่องนี้ในในสถานที่นั้นสถานที่นี้เราคนดูเราเห็นหมดแต่ว่าตัวละครที่อยู่ด้านในอย่างพระเอกของพวกเราอ่ะไม่เห็นนะคะคือเขาก็รู้แค่แค่สิ่งที่เขาอยู่ตัวที่เขาอยู่ในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่แบบเขาเขาแบบคิดว่ามันน่าจะใช่เท่านั้นแต่ว่าความจริงที่เกิดขึ้นมันคืออะไรตัวของพระเอกเราไม่ได้เห็นไปรอบๆเหมือนกับคนที่ดูซีรีส์เหมือนพวกเราอะนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ